ครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเก้า มาครับ ตามปกติก็จากเชียงของก็ไปสามเหลี่ยมทองคำไปเชียงกก ไปถ้าไปทางนี้ก็ถึงหลวงพระบาง
อ๋อไม่ถือร่องที่จะเดินเรือเนี่ยเปลี่ยน
ใช่ มันก็สิบกว่าปีแล้วที่มันเปลี่ยนนะ ตั้งแต่เมืองกาญ บ้านเมืองกาญขึ้นไป
เมืองกาญ
แล้วก็ดอนที่หาดป้าย ดอนที่หาดป้ายก็เปลี่ยน ตรงที่เกาะมโนที่บ้านแซวก็เปลี่ยน ตรงที่ปากน้ำกกก็เปลี่ยน เปลี่ยนไป พอน้ำมันขึ้นลงไม่ไม่เสมอเนี่ย เนี่ยประมาณสัก อาทิตย์เนี่ยมันมันก็ แห้งใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมา เมื่อวานนี้ก็แห้งไปลงไปอีกขนาดนี้ มันไม่ปกติ
แล้วเปลี่ยนเนี่ยมันเราต้องเรียนใหม่จำใหม่แล้ว
ใช่ใช่เราต้องดูดูน้ำมันยังไงมันพลิ้วน้ำหรืออะไรเนี่ย ถ้าเป็นเรือใหญ่ก็ ยากอยู่ ถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ย ไม่ยากอะไปที่ไหนก็ได้หมด บางทีเกาะเกาะอยู่ตรงนี้มีใช่ไหม ไอ้ปีหนึ่งไม่มี ตรงนั้นตรงที่ลึกๆน่ะ ตรงหน้าหน้าวัดน่ะ ไอ้ตรงนั้นก็บางปีก็มีโผล่ขึ้นมาเป็นเป็นเกาะ ทรายนะ